สวัสดีค่ะ สาวน้อย บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ทีม trainee ค่ะ มา recap ช่วงเวลาที่ผ่านมาของเรากัน ขึ้นมาก็หลาย stage เต้นมาก็เกินร้อยเพลงแล้ว อยากบอกให้ทุกคนรู้ว่า จริงๆแล้วสาวน้อยไม่ใช่คนที่มีความมั่นใจอะไรเลย แล้วก็อยากบอกว่ามันก็มีช่วงที่หนูแบบตั้งคำถามกับตัวเองนะ ว่าเราดีพอหรือยัง พยายามหาคำตอบว่า เออ เพราะอะไรกันนะ เราต้องแก้ไขตรงไหน หรือว่าเราผิดพลาดตรงไหนไปหรือเปล่า เรายังไม่ดีพอหรือเปล่า บางทีก็ได้คำตอบ แต่บางทีก็ไม่ได้คำตอบค่ะ สิ่งที่หนูทำได้ก็คือทำทุกอย่างให้เต็มที่ที่สุด ซึ่งตอนนี้ที่ทำไป หนูก็ไม่รู้หรอกว่ามันดีไหม จะถูกใจหรือว่าไม่ถูกใจใครหรือเปล่า หนูเคยกลัวตลอดเลย เพราะว่าหนูก็เป็นคนคนหนึ่งที่อยากให้ทุกคนมาชอบหนู อยากเป็นไอดอลที่มีแฟนคลับเยอะๆ แต่ว่าหนูก็เลิกคิดวกวนเรื่องอะไรแบบนี้ค่ะ ตอนที่ทุกคนบอกว่า เฮ้ย ชอบมากเลยนะ performance ของสาวน้อย ชอบที่สดใสแบบนี้จัง หรือว่า เฮ้ย วันนี้เท่มากเลย หรือบางครั้งอาจจะแบบ วันนี้ เอ็ม ซี ดีนะ แต่ว่าลองปรับตรงนี้หน่อยไหม หนูชอบมากเวลาที่ทุกคนให้คำแนะนำหนู หนูชอบทุกคำติชมของทุกคนเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ ถ้าย้อนกลับไปเมื่อห้าปีที่แล้ว คนนี้ใครเนี่ย ทุกคนยังไม่รู้จักเด็กคนนี้เลยใช่ไหม เฮ้ย ไม่นานขนาดนี้ หนูก็ยังเป็นแค่เด็กคนหนึ่ง อายุสิบห้าขวบ ที่ติงตองประมาณหนึ่ง <laughs> แล้วก็ยัง enjoy eating มาตั้งแต่ตอนนั้นนะคะ เพราะว่าตอนนั้นหนูได้แค่อัดคลิปร้องเพลงอยู่ในห้องคนเดียว อาจจะร้องให้เพื่อนฟังบ้าง หรือว่าให้ที่บ้านฟังบ้างบางครั้ง ลงสตอรี่นิดหน่อย แต่พอเริ่มชอบไอดอล ก็เริ่มหัดแกะท่าเต้นเอง พอเราเริ่มจริงจังมากขึ้น ก็ไปเรียนบ้าง และแน่นอนว่าเราก็เริ่มส่งออดิชั่นค่ะ
Haters can't relate, bitch, I've never been fake. I got a real nigga putting ice in my heart. Icy from my lips to my fingers to my toenails. Dripping in Chanel night, this.
คือหนูลืมไปแล้วว่าตัวเองเคยเต้นแบบนั้นน่ะ แต่ว่าอันนี้เป็นคลิปที่ทำให้หนูผ่านการออดิชั่นนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อพิษินี อิทธิรัตนโกมล
พลีชีพสุดๆ เราก็เดินทางมาไกลเหมือนกันนะเนี่ย พอออดิชั่นติด ก็ต้องไปแข่งอีก ซ้อมเพลงเดิมๆอยู่นานมากจนเครียด เครียดอยู่หลายเดือน สุดท้ายหนูก็แพ้ค่ะ แล้วก็เป๋ไปเลยช่วงหนึ่ง มันแบบตื่นมาแล้วไม่รู้ว่าเราจะต้องทำอะไรต่อไป แต่สุดท้ายหนูก็ได้กลับมาฝึกกับเพื่อนๆ ได้เดบิวต์ ได้ออกเพลงตั้งสามซิงเกิลเนี่ย กับเพลงพิเศษอีกหนึ่งเพลง ซึ่งช่วงเวลานี้มันมีค่าสำหรับหนูมาก แล้วหนูก็ไม่อยากให้มันหายไปไหนเลย หนูรักการเป็นไอดอล การได้ขึ้นเวที ไปงานจับมือ ได้ทำกิจกรรมถ่ายรูป two shot กับแฟนคลับ ทุกอย่างหนูชอบมากๆ แต่ว่าประมาณสองปี วงนี้ก็หายไป หนูเสียใจมากเลย เสียใจ เสียใจแต่ว่าก็ทำไงได้ล่ะ นอกจากร้องไห้ แล้วก็แค่ แค่เพราะว่ากลัวมากๆว่าจะไม่ได้ขึ้นเวทีอีกแล้ว จนมีสิ่งนี้ค่ะ ผ่านไปหนึ่งเดือน บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท เปิดรับ Fifth Generation บี เอ็น เค รุ่นที่ห้า เป็นเหมือนความหวังใหม่ ความหวังที่จะทำให้หนูได้กลับไปทำสิ่งเหล่านั้นได้อีกครั้ง และสุดท้าย หนูก็ได้กลับมายืนอยู่บนเวทีอีกครั้งจริงๆ แล้วก็หลายครั้งมากๆเลยแหละ หนูได้ทำหลายอย่างมากเลยที่ไม่เคยทำ ได้ perform สไตล์ใหม่ๆ ได้ออกจากกรอบของตัวเอง ได้โตขึ้นในแบบที่สาวน้อยสิบห้าขวบคนนั้นคงไม่คิดว่าสาวน้อยยี่สิบขวบวันนี้จะทำได้แน่ๆ อยากบอกตัวเองว่าเก่งมากเลยนะ สาวน้อยเป็นไอดอลให้ตัวเองได้แล้วนะ สาวน้อยในปัจจุบันไม่ผิดหวังกับตัวเองในอดีตเลย แล้วก็ภูมิใจมากๆด้วยซ้ำ แถมเวลาได้กลับไปดูคลิปเก่าๆ ก็ยังเป็นกำลังใจให้สาวน้อยยี่สิบขวบได้เยอะเลยนะ ถึงจะไม่รู้ว่าอนาคตจะใจดีกับหนูหรือเปล่า แต่ว่าตอนนี้มันก็ดีมากเลยนะ ที่มีเสือน้อยตั้งเยอะแยะแน่ นั่งน่ารักให้กำลังใจหนูอยู่ตอนนี้ <laughs> แถมหนูมีความสุขกับการได้ทำอะไรหลายอย่างเลยค่ะ Every flower bloom in its own time หนูยังเชื่อแบบนั้นเสมอ เป็นโค้ดที่อยู่ในใจของหนูมาตลอดเลยค่ะ ถึงหนูจะยังไม่รู้ว่าจังหวะเวลานั้นของหนูจะมาถึงเมื่อไหร่ แต่ถ้ามีทุกคนรอช่วงเวลานั้นไปด้วยกันกับหนู อยู่ข้างๆหนูเหมือนกับตอนนี้ คอยเชียร์หนูจากข้างล่างเวที มาเจอกัน มาให้กำลังใจกัน หนูก็มีความสุขแล้วค่ะ